ไปที่ช็อปไทยคุณจะไม่มีทางรู้เลยถ้าคุณไม่ไปโปรดีที่สุด หนึ่งแสน cashback คืน สามพันห้าร้อย บาทฮัลโหล คำว่าเพื่อนอะ มันแพงนะมด ขอต้อนรับเข้าสู่แมลงเมี่ยง Channel เมี่ยงอาจจะเล่าให้ฟังคือเมื่อวานนี้ค่ะเมี่ยงไปช้อปปิ้งที่พารากอนใช่ไหมตอนแรกกะว่าจะไปเป็นเพื่อนพี่มดทุกคนเซอร์ไพรส์มากแปลกมากเซอร์ไพรส์สุดๆกับสิ่งที่
เขาให้เธอฟรี
ได้พบใช่เธอเขาให้ tester เรามาเป็นชานะคะ แล้วเมี่ยงอ่ะปกติแล้วเป็นคนสั่งของแบรนด์เนมจาก ไอ จี เท่านั้นเวลาที่เราอ่ะจะซื้อของแบรนด์เนมทั้งทีอ่ะเราก็จะไปต่างประเทศแล้วเราก็จะซื้อเราเข้าใจว่าเฮ้ยมันถูกกว่าแล้วพอมันมาเป็นช่วงปิดโควิดอ่ะเมี่ยงไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ช้อปปิ้งเลยก็มีสั่งมาจากใน ไอ จี สั่งหมวกใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยไซส์มันก็อาจจะแบบไม่ตรงซึ่งบางทีอ่ะมันตรงแต่พอดีว่าทรงดีไซน์ออกมานะมันอาจจะไม่ใช่ใช่ปะและทีนี้เว้ยเมื่อวานก็เลยไปที่ช็อปไทยปกติเมี่ยงไม่กล้าเข้ามันจะมีความแบบเขินอายไม่กล้าเข้าไม่รู้เพราะอะไรอ่ะแบบไม่กล้าคุยไม่สวยพออะไรอย่างนี้แต่ด้วยความที่เอาอีโมออกไปได้ปะ
ให้กูมานั่งทำไม
อีโมออกไป เมี่ยงไปที่ช็อป Cartier ซึ่งเป็นช็อปแรกที่เมี่ยงตั้งใจจะไปเพราะว่าตั้งใจจะไปซื้อนี่เลยน้องเลิฟนะคะก็คือเป็นกำไลรุ่นนี้มันเป็นอะไรที่เป็นตำนานแล้วเมี่ยงชอบทุกอย่างที่เป็นสี rose gold ตอนแรกกะว่าเออไปต่างประเทศค่อยซื้อเราก็ดูในเว็บไซต์เว้ยปรากฏว่าราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินไทยจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน พอเดินเข้าไปในช็อปเราจะได้ feeling ได้บรรยากาศ ซึ่งเมี่ยงแอบเขินๆว่าแบบเฮ้ยยังไงดีวะไม่กล้าถามไม่กล้าคุยกับใครทุกคนคะถ้าเกิดว่าไปแล้วเราตั้งมั่นว่าเราจะไปซื้อเราเดินเข้าไปเราอย่ากลัวพี่ที่เขาเป็นคนขายอยู่ที่นั่นที่เป็นเซลล์อ่ะเขาจะคอยดูแลเราไอเราก็ไม่รู้แต่ว่าเราเรียกเขาว่าพี่อลิสพี่อลิสเนี่ยเป็นคนที่ดูแลพี่มดแล้วก็ดูแลพี่เอสตั้งแต่วันที่พี่เอสไปซื้อแหวนเนี่ยให้เมียก็เลยมี contact พี่อลิสอยู่เช็คสีเช็คไซส์อะไรกันก็ได้มาเป็นตัวนี้นะคะในเว็บไซต์ที่เราดูราคาเกือบ สองแสน ใช่ไหมจบที่เท่าไหร่รู้ป่ะหนึ่งเก้าหนึ่งลดลงมา ห้าพัน
อันนี้ของพี่มด อันนี้
พี่มาเป็นเพื่อนพี่มาเป็นเพื่อน
ที่มาเป็นเพื่อนพี่มด
คำว่าเพื่อนอะ มันแพงนะมด ยกตัวอย่างการไปซื้อที่ต่างประเทศอ่ะพี่มดไปซื้อไอ้ตะปูของ Cartier เนี่ยที่เกาหลีในราคาสองสี่นะมาที่ไทยเท่าไหร่รู้ป่ะ สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ถูกลงกว่ากัน สามพัน เราแบบอุ๊ยเซ็งมากทำไมต้องไปซื้อที่เกาหลีแล้วที่สำคัญคุยกับเขาไม่รู้เรื่องด้วยเมี่ยงลง INSTAGRAM เมื่อวานสามารถสลักคำพูดหรือว่าชื่อเราลงไปในนั้นได้สลักกันไปว่าแมงเมี่ยงแล้วก็ infinite เออคือหยุดไม่ได้จริงๆเรื่องการช้อปปิ้งมีคนทักมาเต็มเลยว่าเฮ้ยต้องซื้อใหม่เหรอพี่มันถึงจะสามารถสลักชื่อลงไปในนั้นได้สำหรับคนที่มี accessory ของ Cartier อยู่แล้วสามารถไปที่ช็อปเขาได้เลยเขาจะมีฟอนต์ให้เลือกทั้งหมดสามฟอนต์แล้วก็มีตัวแบบ infinity มีหัวใจแล้วก็มีแบบสามเหลี่ยมดาวอะไรเงี้ยนี่คือข้อดีของการที่ได้เข้าไปที่ช็อปเมื่อวานนี้เขาตกใจมากเมี่ยงใช้บัตรออมสินรูดคุณจะไม่มีทางรู้เลยถ้าคุณไม่ไปบัตรออมสินคือบัตรที่มีโปรดีที่สุด หนึ่งแสน cashback คืน สามพันห้าร้อย บาทฮัลโหลแล้วเมี่ยงก็เลยซื้อแหวนให้พี่เอเซอร์ไพรส์ครบรอบแต่งงานพอดีเจ็ดปีมาแล้วเนี่ยเมี่ยงไม่เคยให้แหวนพี่เอเลยราคาดีกว่าในเว็บไซต์ที่ขายมือสองเมี่ยงดูมาในมือสองเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆในแบบและไซส์ที่พี่เอจะได้นะของใหม่สวยเลยแบบวิ้งเงาวับพร้อมกล่องพร้อมอุปกรณ์พร้อมถุงพร้อมแคตตาล็อกพร้อมที่ทำความสะอาดในราคา ห้าหมื่นแปดพัน เพิ่มมา แปดพัน ได้ของใหม่งงปะแต่ทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่าแบบอวดรวยนะอันนี้เมี่ยงคิดไต่ตองมาเป็นปีแล้วแล้วทำการบ้านมานานมากแล้วอยากได้สุดๆคือถึงขั้นแบบเก็บเงินซื้อแล้วก็ขายของที่มีออกไปเลยช็อปที่สอง Gucci แหวนที่เป็นบีอ่ะเป็นตัวผึ้งอันใหญ่ๆแบบอุ้ยน่ารักมากชอบมากฉันอยากได้มากตอนแรกกะว่าจะสั่งมีร้านหนึ่งใน ไอ จี ก็ขายราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆแม่งก็อยากได้มากเดินตรงเข้าไปหาเขาเลยแล้วบอกว่าพี่คะเอาอันนี้ค่ะลองแล้วโอ้โหไม่ใช่เราอ่ะก็เลยไปลองวงเล็กเอ้ยเข้ากับมือเราแต่สุดท้ายอ่ะมันไม่ได้สวยพอกับราคาที่เราจะจ่ายอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ก่อนเราไปนะเราอยากไปแบบไม่รู้อะไรเลยอยากได้ bucket รุ่นนี้ไซส์นี้สีนี้เขาก็จะเตรียมมาให้เราโดยที่เราจะไม่เสียเวลาในช็อปนานเมี่ยงก็ได้หมวกมาอีกหนึ่งใบในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถูกกว่าที่เราซื้อใน INSTAGRAM สามพัน เราได้แบบในช็อปได้มี record เป็นชื่อเรานี่ก็ข้อดีอีกหนึ่งข้อที่ได้ไปในช็อปคือเราได้ไปลองก็รู้เลยว่าชอบไม่ชอบแล้วก็ราคาดีมากบางรุ่นราคาดีกว่าใน INSTAGRAM หรือว่าในเว็บไซต์หรือต่างประเทศด้วยซ้ำไม่ได้บอกว่าซื้อใน INSTAGRAM ไม่ดีนะคะเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเขานำเข้ามาถ้าเกิดว่าเป็นร้านที่เราไว้ใจได้ซื้อขายกันบ่อยๆราคาดีโอเคก็ซื้อเลยพี่มดอยากได้หมวกแล้วเข้าไปในช็อป Dior แล้วพี่เจอรองเท้าเธอแล้วมันน่ารักมากน่ารักแบบน่ารักสุดๆอุ้ยน่ารักมากชอบมากฉันอยากได้มาก เมี่ยงไปลองสีเท้าไม่เข้ากับรองเท้าเพราะว่ารองเท้ามันสวยเกินไปพี่เขาแบบบริการเราดีมากพี่มดก็ไปลองหมวกรุ่นที่แบบพับแล้วใส่ได้สองด้านคุ้มมากแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงมาก สองหมื่นเจ็ดพัน แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวจะกลับไปซื้อแต่ขอกลับมาเก็บตังค์ก่อนแล้วก็ไปต่อที่หลุยคนต่อคิวเยอะมากเลยไปที่ชาแนลก่อนจะไปดูรองเท้าดูรีวิวตาม YouTube ไปแล้วว่ารุ่นนี้ใส่สวยไปลองใส่ไม่เข้ากับเท้าเราแล้วที่สำคัญใส่ไม่สบายไปเจออีกรุ่นหนึ่งน่ารักมากเมี่ยงคิดว่าคู่นี้คุ้มเป็นชาแนลสีดำทุกอย่างที่บ่งบอกความเป็นชาแนลเรียงอยู่ในนี้ที่สำคัญสีทองตัดกับสีดำชาแนลมากคู่นี้ได้มาในราคา สามหมื่นสี่พัน ใน INSTAGRAM อาจจะยังไม่ค่อยมีเอาจริงๆไม่อยากจะบอกว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่าอยากที่จะไปที่ช็อปหรือว่าอยากจะซื้อออนไลน์แต่ว่าสำหรับเมี่ยงเนี่ยเมี่ยงสรุปข้อดีมาให้ว่า service ดีตั้งแต่ตอนขายแล้วก็หลังการขาย Cartier เมี่ยงเนี่ยเมี่ยงก็เพิ่งรู้ว่ามันสามารถเอาของเราที่มีอยู่แล้วเข้าไปสลักชื่อเขาทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอันนี้สำคัญสำคัญที่สุดเลยสำหรับการที่ได้เข้าไปซื้อของในช็อปคือได้ลองรองเท้าได้ลองหมวกได้ลองสิ่งที่เราอยากได้แล้วก็ดูไปเลยว่าเข้ากับเราหรือเปล่าเช็คราคาว่าแบบราคามันยังไงลดทอนลดหลั่นกันมากน้อยความคุ้มค่าประมาณไหนบางแบรนด์ของบางรุ่นเนี่ยราคาถูกกว่าในออนไลน์มากๆทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเมี่ยงเนี่ยเป็นคนที่ซีเรียสมากเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงินหรือว่าการใช้เงินตั้งแต่เด็กจนโตตั้งแต่ Socialcam เนี่ยจะเห็นมากๆว่าเมี่ยงเนี่ยไม่ได้เป็นคนช้อปปิ้งกระจายช้อปปิ้งแหลกซื้อแหลกถ้าไม่ใช่ของที่แบบชอบจริงๆเรื่องเงี้ยเมี่ยงจะไม่ซื้อเลยหนึ่งคือชอบสองคือรักสามคือศึกษามาอย่างดีดูวนดูเวียนลองแล้วลองอีกชอบไม่ชอบบางทีใช้เวลาเป็นปีนะกว่าจะไปจัดมันมาน้องๆดูนะสมมติน้องๆเนี่ยหารายได้ได้ทั้งหมดสิบบาทเมี่ยงแนะนำนะตัดเก็บเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเมี่ยงก็จะจ่าย fixed cost ให้หมดค่ารถค่าบ้านค่าเทอมลูกค่าน้ำค่าไฟที่เหลือจาก fixed cost เมี่ยงก็ใช้ในชีวิตประจำวันและเมี่ยงจะตัด ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปใส่บัญชีช้อปปิ้งและเมี่ยงก็จะมีหักไว้ลงทุนน้อยมากคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำสินค้าออกมาขายพอได้กำไรแล้วอะเราก็ใช้ตรงนั้นอะหมุนอยู่ในกองลงทุนแต่เราก็จะมีเพิ่มของเราไปด้วยทุกเดือนทุกเดือนเพื่อไม่ให้เงินอะมันลดลงเวลาอยากได้อะไรจะได้ไม่ต้องรู้สึกเฮ้ยไปกระเบียดกระเสียนเอาเงินที่เรามีอยู่ในบัญชีเงินใช้มาใช้แบบนี้มันจะงงเพราะเงินมันจะใช้มั่วไปหมดต้องดูดีๆนะคะอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดเมี่ยงเป็นคนไม่ยึดติดของชิ้นไหนเนี่ยเกินสามเดือนเราเมี่ยงไม่ได้แตะก็คือเมี่ยงไม่เก็บเลยจะไม่เอาเงินตรงนั้นมาใช้อะไรเลยนอกจากเก็บเข้าไปคืนในบัญชีช้อปปิ้งนานๆทีเลยนะจะเอาออกมาเบื่อเบื่อเซ็งๆแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าตัวสองตัวซื้อต้นไม้ใบไม้อะไรเงี้ยถ้าเงินในบัญชีช้อปปิ้งลดลงเมี่ยงก็จะไม่กระวนกระวายหาทางว่าจะต้องซื้อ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 ก็หาเงินเพิ่มกลับเข้าไปให้มันมีพอที่เราจะซื้อแล้วก็สบายใจไม่ไปเบียดเบียนหรือว่ารบกวนส่วนไหนเลยใครอยากได้คำแนะนำแบบไหน หรืออะไรยังไงที่เป็นในแบบของเมี่ยงนะ ไม่ใช่ว่าดีสำหรับทุกคนนะ แต่อาจจะเป็นประโยชน์กับกับคนที่ดูอยู่ได้ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะคะ กดติดตาม subscribe อะไรอย่างเงี้ยเมี่ยงไว้เวลามาจะได้ไม่พลาด อยากจะอัปเดต อยากจะให้มารับรู้รับทราบกันสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย